สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมารีวิวของรุ่นเซเว่นค่ะ เย้ มาแกะกันเลย อันนี้ก่อนเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นขนมข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมลนะคะ แถมยังลบโปเกมอน อันนี้คือเห็นจ่าๆอยู่แล้วไม่ต้องลุ้นเลย <laughs> นี่ค่ะแบบเขาก็จะมีอยู่หลายแบบนะคะ นี่ปิกาชูมีอยู่หกแบบเลย โอ้โห ปิกาชูนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นลายอื่นๆ ปิกาชูนี่มีหลายท่าทางนะคะ แกะเลย โอ้ นี่ขนมค่ะ เหมือนที่เคยแกะไปนะคะ เป็นข้าวโพดอบกรอบ ก็นี่ โอ้ หมดแล้ว <laughs> เป็นยางลบพิกาชูค่ะ นี่หน้าแบบน่ารักมากเลยอะ แบบ <laughs> เนี่ย ปากแบบปุ๊บปุ๊บขึ้นไปน่ารักอะ เอาไว้ลบได้นะคะ หรือว่าอาจจะแบบเก็บสะสมเป็นของโชว์ก็ได้นะคะ เพราะว่าลบแล้วเดี๋ยวมันจะดำเนาะ ตัวต่อไปกันเลยค่ะ นี่ บิก้านะคะ เป็นฟรีมินิการ์ดนินจา นินนินเจอร์ทุกซองค่ะ ไม่เคยดูค่ะ <laughs> แต่ตาม step นะของลุ้นเราต้องเอามาค่ะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นการ์ดแบบนี้นะคะ แกะเลย ดูกัน นี่อะไรอ่ะ อุ้ยการ์ดดีนะเนี่ย นี่ค่ะ การ์ดเขาเป็นแบบเงาเงาแข็งๆเลยอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ <laughs> นี่แต่การ์ดดีมากเลยค่ะ แบบดูพลาสติกแข็งแรงดี อืม ดูขนมกัน นี่โห นี่ อืมอร่อยมากค่ะ นี่อยู่ชวนปิกาชูเลย
อ่าตอนนี้แล้วกันครับ
อันนี้มันเป็นรถโรงเรียนด้วยนะดูสิ ข้างบนเป็นรูปยีราฟ
เอานี่ลุ้นจากเซเว่นเหรอครับ
เปล่าค่ะ ซื้อมาเองค่ะ ต่อไปเลยค่ะ นี่เลือกไม่ถูกอะไม่ของอยากเล่น เอานี้ก่อนแล้วกัน นี่ คราวนี้มาเป็นเซตเลยค่ะ เป็นกล่องนะคะ มันคือ เฮ้ยยังไม่ได้แกะป้ายราคาเลย ข้อมือยิงเหรียญอวกาศนะคะ อุลตร้าแมนค่ะ นี่ มีพลาสติกห่อหุ้มอย่างดี อุ้ย นี่ เดี๋ยวให้เอาก่อน โหดูอัดแน่นมากเลยนะเนี่ยแกะเลย โอ้ย นี่ฟิชโช วิ ในฟิชโชมันมีการ์ดด้วยอ่ะไม่เคยดูอุลตร้าแมน แกะดูอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้
อ๋อเคยดูนะอุลตร้าแมนอะ
เป็นไงคะ
ตั้งแต่สมัยประถม
ตอนนี้กี่ขวบคะ
ตอนนี้เพิ่งจะโอ้เอาไว้ให้เดากันเนี่ยมีคนถามคุณพ่อเฟิร์นอายุกี่ขวบ
<laughs> โอ้โห เยอะนะ
<laughs> เยอะนะใช่ไหมหมายถึงพี่โชเหรอคะเยอะ
<laughs> นี่ตัวอะไร อุลตร้าแมนเอ็กซ์ไม่รู้จักไม่ได้ดู
ไม่รู้จักเหมือนกันมันสร้างใหม่แหละ
พ่อดูรุ่นไหนคะ
รุ่นอะไรนะเจ้าพ่ออุลตร้าเจ้าแม่อุลตร้าประมาณนั้น
นี่คุยเท่มาก
โอ้โหใหญ่อะ
โอ้โห ใหญ่อะหมดแล้ว หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว คุยใหญ่อะ แกะดูเลยกว่าตื่นเต้น นี่ อุ้ย นี่อันนี้เป็นยางมาให้เรา ติดข้อมือได้ค่ะ มันร้อยไง อ๋อร้อยไปเลยแบบนี้ นี่ใส่เข้าไปเลยค่ะแล้วตรงนี้มันจะเป็นตีนตะขาบให้เราติดกับข้อมือเรา
ใส่ได้ไหมคะ
มันจะใส่ได้ไหมคะมันเล็กมาก
ได้เลยครับน้องเฟิร์นก็ข้อมือไม่ได้ใหญ่มาก โอ้โห
โอ้ย
ไหนแปะมันจะแปลงร่างไหมเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนไหม
อุ้ยเป็นไงอะนี่เขามีเหรียญมาให้ด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะมีเหรียญมาให้สี่เหรียญเดี๋ยว
ไหนครับโอ้เปิดชิงโอ
อุ้ยเปิดได้
้
แล้วนำเหรียญใส่ลงไปใส่ลงไปทีเดียวเลยไหม
อ่าลองดูก่อน
ใส่ให้หมดเลย
โอ้โห
นี่เท่อะ <laughs> ก็ปิด แข็งอะ
เออยิงตากล้องตาย หายเลยครับยิงมาทางนี้กว่ายิงมาทางพ่อ เยี่ยม โอ้โหยิงโดนกล้องนะครับเยี่ยมมากเฮ้ยเจ๋งนี่สนุก
อีเจ๋งอะชอบอะ ใส่ทีสี่เหรียญเลยไม่ต้องมานั่งใส่ใหม่ ใส่ไว้เลยได้
นะขอโชว์ใกล้ๆขอโชว์ใกล้ๆนะอื้อหือเท่
เหรียญหนึ่งหายไปในกองอะ
เท่มากเท่มาก
ชอบอันนี้ชอบเดี๋ยวถอดออกก่อน อุ้ย
โอ้
<laughs> ต่อไปเลยดีกว่ายี่ เฮ้ยเหลืออยู่นิดนึงนะ อันนี้นี่เฟิร์นชอบมากอยากแกะมาก นี่ นี่เป็น ข้าวปี้นะคะ เป็นข้าวเกรียบกุ้งนะคะ
มันมีอะไรพิเศษอ่ะ
นี่แถมฟรีการ์ดพลังน้ำวันพีช
ต้องเตรียมน้ำมาไหม
ต้องสิคะพลังน้ำค่ะแกะเลยดีกว่าเย้เอ้ยชึบ
เอาเลยครับ
เฮ้ยหลุดออกมาแล้ว นี่ตื่นเต้นอะ เดี๋ยวแกะให้ครบก่อน ฟิง อะไรอ่ะ โอ้ ใครอ่ะ ไม่ <laughs> รู้จักอ่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ มันได้เป็นตัวนี้ คือในเรื่องวันพีซมันรู้จักอยู่ตัวเดียวค่ะ ลูฟี่ <laughs> นี่ แล้วเขาบอกว่าวิธีเล่น การ์ดพลังน้ำวันพีซใช้น้ำลูบบนแถบสีเทาค่าพลังจะปรากฏขึ้น นี่แถบสีเทาวันนี้ power รูปเลยนะคะ
อ้าว หันมาเลยค่ะหันมาแล้วรูปเลยโอเค
อุ้ย เจ๋งอะ ดูสิคะ นี่ ไหนดูค่าพลังสิ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ อุ้ย สนุกอะอันเนี้ย แล้วเขาบอกว่าท่านมันแบบตัวอักษรหายไปแล้วแล้วก็รูปใหม่ได้ เวลาอยากรู้ค่าพลัง นี่อันนี้เจ๋ง ชอบค่ะ นี่ ต่อไปเลย นี่ ต่อไป นี่ อันนี้เป็นมินิบิวตี้คุณหนูรูปหัวใจนะคะ นี่ อ๋อ มันเป็นสร้อยคอได้ค่ะ
อ๋อเครื่องประดับแค่นี้แหละค่ะสวมเข้าไปจบเลย
ใช่เหรอคะ นี่ จะใส่ได้ไหมเนี่ย ถอดออกมาก่อน เอามาแกะให้เพื่อนๆดูก่อน นี่ค่ะ มันก็จะมีสกอตเทปติดอยู่นะคะ เดี๋ยวผมแกะก่อน นี่ โอ้โห โอ้ แกะแล้วมันจะแยกซีกแบบนี้เลยได้นะคะ โอ้ นี่มันจะมีสติกเกอร์มาให้ค่ะ เอาไว้แปะ สติกเกอร์นะคะ หลายๆลาย แล้วก็นี่มันได้เป็นสร้อยคอ อันนี้ก็สร้อยคอเนี่ย <laughs> เป็นสร้อยคอนะคะ สวยมาก เป็นแบบรูปปัดนะคะ แล้วข้างหน้านี่เป็นรูปกระต่ายน้อยนะคะ ถือหัวใจ อืม ใส่ได้ไหมเนี่ย เล็กจัง ใส่ไม่ได้ค่ะ หัวใหญ่ <laughs> นี่นะคะ ทำเป็น กำไลข้อมือได้ไหม
แขวนกระเป๋าได้ไหม
นี่ไง กำไลแบบสองทบ นี่นะคะ คือเป็นหัวใหญ่ใส่ไม่ได้ ดัดแปลงมาเป็นกำไลข้อมือแทนแล้วกันนะคะ <laughs> นี่ ก็เก็บใส่นี้ได้นะคะ อันต่อไปกันเลย จะบอกว่าอันต่อไปเนี่ยค่ะ อันสุดท้ายแล้ว ไม่มีขนมแถมนะคะ นี่ค่ะ นี่ เป็น figure อูชี่นะคะ เป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่ไหมคะ แกะดูเลยดีกว่า รู้แล้ว ตัวอะไรอะ เดี๋ยวมันมีกระดาษกระดาษอยู่ ปึ๊บ อ๋อมันเป็นกระดาษบอกว่ามันมีตัวอะไรบ้าง นี่น่ารักทุกตัวเลยอ่ะ เอากลับด้านอยู่ <laughs> นี่ น่ารักอ่ะ มีหลายตัวเลยนะคะ อืมดูสิได้ตัวอะไร ฟิงเฮ้ยแบทแมน เจ๋งอ่ะนี่ค่ะมันเป็นตัวแบบนี้ มันเสียบดินสอได้ด้วยค่ะข้างล่างเป็นรู จะนิ่มๆดึง นิ่มๆ จุ๊บๆนี่ค่ะ น่ารักดีค่ะตัวนี้ ได้เวลา กินนมแล้วเนี่ยค่ะก็จะใส่กล่องไว้นะคะจะได้กินได้ไงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะกับการ ทำของลุ้นเซเว่นนะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้มี อี พี แกะของลุ้นเซเว่นต่อไปก็คอมเมนต์ด้านล่างนะคะหรือว่าอยากให้เฟิร์นทำอะไรเกี่ยวกับเซเว่นหรือว่าอยากให้ challenge อะไรก็บอกได้เลยค่ะเดี๋ยวเฟิร์นจะ เลือกมาทำนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะบ๊ายบาย ไปเล่นละ ปิ้วปิ้ว